ครับผมพี่น้อง วันนี้จะพามาดูร้านกาแฟนะครับ ระหว่างรอรถครับล้างรถพี่น้อง เช้านี้มาดูบรรยากาศครับผมว้าว คลาสสิกมากครับผมมันร่มรื่นร่มเย็นมากครับ นี่พี่น้องร้านกาแฟอยู่ฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับ นี่ร้านกาแฟอยู่ฝั่งนี้พี่น้องนะครับระหว่างรอรอล้างรถนะครับ สามารถเดินเยี่ยมชม ได้นะครับนั่งพักอ่ากินกาแฟกาแฟนู่นโซนล้างรถอยู่นู่นครับผม พี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นิดนึงครับผมเริ่มมีการปรับปรุงอีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาล้างครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้ไม่ได้มาหลายเดือนพี่น้องโอ้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับผม เริ่มมีร้านข้างๆมาตั้งกันแล้วครับ อ่า นี่ครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นคลองหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นสถานที่ให้มีน้ำให้ร่มรื่นนะครับ อ้าว ไปเรื่อยๆพี่น้องเห็นมุมดีๆหลายๆมุมครับสวยด้วยครับผม ชืบชืบชืบบรรยากาศน่านั่งเล่นพักผ่อนนะครับระหว่างรอรถนี่โอ้ยชิลเลยครับผม นี่พี่น้องมีหลายมุมนะครับมีหลายมุม มีห้องข้างในด้วยครับสองสามห้องพี่น้องเวลา จัดงานหรืออะไรต่างๆมั้งนะผมมั้งก่อน <laughs> เออพี่น้องเอ้ยบรรยากาศข้างหน้าที่จอดรถก็โล่งครับ โล่งสบายบรรยากาศดีพี่น้อง รถผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นคันแรกด้วยครับวันนี้ อ่าจะอยู่เส้นสายเอ่อสุรินทร์ปราสาทนะครับผม วิ่งมาจากสุรินทร์ก็อยู่ก่อนจะถึงอำเภอปราสาทประมาณ สามกิโลครับ สามสี่กิโล พี่น้อง ก่อนจะถึงวิวสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับเป็นลานเป็นลาน นี่วิวสวยๆพี่น้องเอ้ยกังหันลมครับดอกปอเทือง นะครับแล้วก็โทรศัพท์ไม่มีตู้เออตู้ไม่มีโทรศัพท์ <laughs> พี่น้องเออว้าว จัดไปพี่น้องเดี๋ยวดูมุมสวยๆก่อนครับมันย้อนแสงนะพี่น้องไม่งั้นไหน เสียดายครับ ย้อนแสงพี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสมาถ่ายช่วงแสงดีๆให้ดู นี่มีกองฟาง ดอกปอเทือง มีทางที่จะเดินขึ้นไปอ่ะ โอ้โห โอ้โห นี่นี่นี่ กังหันหมุนเข้าไปเดี๋ยวผมหันหลังในนี้แหละพี่น้องมันจะใจเลย นี่ง่ายมากครับใช้ไม้ ไม้แผ่นเพลทนะครับแผ่นเพลทอะไรต่างๆที่เศษเศษมาตีตรงนี้ได้โอ้โห ดอกปอเทืองพี่น้อง ดอกปอเทืองเต็มไปหมดเลยใครแวะมาเซลฟงเซลฟี่เก็บกาแฟได้นะครับผม นี่ครับ ที่กรีนคาเฟ่นะครับอำเภอปราสาทพี่น้อง จังหวัดอะไรครับบรรยากาศเห็นไหม ดูเงาก็ได้ครับดูเงาเงาใบพัดเนี่ย ว้าว โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอามาฝากกันที่นี่แหละพี่น้องแซมๆกันนะครับเผื่อท่านใดมีโอกาสผ่านมานะครับเส้นปราสาทสุรินทร์ โอเคครับผมสวัสดีครับ